ปลายปีแบบนี้นะคะ หลายคนก็กำลังคำนวณนะคะว่ารายได้เราเนี่ยนะคะเข้าเกณฑ์ภาษีฐานไหนสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีอะไรได้บ้างนะคะวันนี้มาดูเรื่องของ เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ กันสักหน่อยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์การลงทุนที่น่าจะตอบโจทย์การลงทุนระยะยาว แล้วก็ประหยัดภาษีเรียกได้ว่าได้สองต่อเลยทีเดียวนะคะไปคุยกับทางด้านของคุณศุภรัตน์อารีวงศ์ค่ะ Executive Director กลุ่มกลยุทธ์การตลาดและผลิตภัณฑ์การลงทุนบลจ.ไทยพาณิชย์หรือว่าคุณแอปเปิลอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
คุณแอปเปิลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณวิทย์คุณเฟิร์น
ครับคุณแอปเปิลครับปีนี้คงไม่เหมือนกับปีที่ผ่านๆมานะครับเพราะสถานการณ์โลกเนี่ยผันผวนมากๆทีเดียวนะครับซึ่งตอนนี้หลายคนบอกว่าก็อยากจะเดินหน้านะครับซื้อกองทุนเพื่อประหยัดภาษีแต่พอมันผันผวนแบบนี้เนี่ยอยากทราบมุมมองว่ามันเป็นจังหวะที่เหมาะไหมควรมีวิธีในการพิจารณาเพื่อเดินหน้าในการลงทุนใน อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ แบบนี้ยังไงบ้างครับ
เข้าใจนักลงทุนหลายๆท่านในช่วงเวลานี้เลยค่ะว่าปีนี้สภาพตลาดก็ดูไม่ได้จะเอื้อให้เราอยากจะลงทุนในกองทุนรวมสักเท่าไหร่อะนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆก็ต้องบอกว่าเรามีสองทางเลือก ทางเลือกแรกก็คือถ้าเรามีความกังวลใจในสภาวะตลาดการลงทุนช่วงนี้ ปีนี้เราก็ไม่ลงทุนในกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ แล้วเราก็เสียภาษีเต็มจำนวนไป อันนั้นก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่าอีกทางนึงถ้าบางท่านมองว่าเออจริงๆในเงินจำนวนพอๆกันเนี่ยถ้าเราเอามาเลือกลงทุนไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอตลาดมันดี
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ ก็มีหลากหลายนโยบายให้เลือกลงทุน อย่างถ้าเป็นในช่วงเวลานี้เนี่ยก็บางท่านถ้ามีความกังวลใจมากกับในเรื่องของความผันผวนของตลาด ก็อาจจะเอามาลงทุนในกองทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ มีความผันผวนต่ำกว่าตลาด แล้วเดี๋ยวถ้าเมื่อที่ตลาดกลับมา เราก็ค่อยสับเปลี่ยนไปกองทุนหุ้นที่เรามีมุมมองเชิงบวกก็ได้ เพื่อที่จะรักษาในเรื่องของสิทธิลดหย่อนภาษีนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง หรือนักลงทุนอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าใจกล้าหน่อย รับความเสี่ยงได้หน่อย มองว่าในช่วงเวลานี้ที่ตลาดมีความผันผวนเนี่ย แต่ว่าตลาดหลักๆที่เป็นตลาดที่มีศักยภาพก็ปรับตัวลดระดับราคาลงมาเยอะ อาจจะมองว่าเป็นจังหวะที่น่าสนใจเข้าสะสมลงทุน เพราะว่าอย่างกองทุนลดหย่อนภาษีเนี่ยมันเป็นการลงทุนระยะยาวอยู่ละ เอส เอส เอฟ ก็ สิบ ปีขึ้นไป อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ลงทุนจนอายุ ห้าสิบห้า ปีนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นนักลงทุนที่อยากจะลงทุนในกองทุนที่มีความผันผวนต่ำซะหน่อยของบลจ.ไทยพาณิชย์นะคะ ถ้าในสไลด์หน้าที่หนึ่ง เราก็จะมีเป็นกองทุนกลุ่มตราสารหนี้นะคะ ถ้าเป็น
ค่ะ
เอส เอส เอฟ เนี่ยก็จะเป็น เอส ซี บี เอส เอฟ เอฟ plus เอส เอส เอฟ นะคะ ซึ่งก็จะเป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้คุณภาพ investment grade ทั้งหมดนะคะ ระยะสั้นก็จะมีความผันผวนค่อนข้างต่ำแล้วก็ถ้าเป็น
อืม ค่ะ
อาร์ เอ็ม เอฟ ก็จะมีเป็น เอส ซี บี อาร์ เอ็ม หนึ่ง ซึ่งก็จะเป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลไทยเป็นหลักนะคะ แล้วก็อาจจะมีหุ้นกู้เอกชนที่เป็น investment grade ผสมบ้าง ซึ่งทั้งสองกองนี้ก็ต้องบอกว่า เอ่อ เหมือนเป็นที่พักเงินล่ะ คือผลตอบแทนก็อาจจะไม่ได้หวือหวามากนะคะ แต่ก็เน้นเป็นรักษาเงินต้นความเสี่ยงต่ำ แล้วถ้าเราพักเงินใน เอ่อ เอส เอส เอฟ หรือว่า อาร์ เอ็ม เอฟ ก่อน แล้วเมื่อตลาดกลับมาเราก็ค่อยสับเปลี่ยนไปกองทุนอื่นๆได้ในภายหลังนะคะ
อือฮึ ค่ะ
หรือว่าท่านกลุ่มที่สองนะคะ ถ้าเกิดเป็นท่านที่มองว่าโอเค ระดับราคาตลาดช่วงนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะคะเราก็มีเป็น
อืม
สาม ประเทศหลักที่เรามองว่ามีศักยภาพในการเติบโตในระยะยาวนะคะ ถ้าไปหน้าถัดไปนะคะ อันแรกเลยสหรัฐอเมริกา เพราะว่าก็เป็น
อืม
เอ่อ ผู้นำเศรษฐกิจโลกแหละ เป็นเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของโลกนะคะ โดยที่ถ้าสหรัฐเนี่ยเราก็เลือกมา สอง ตลาดก็คือ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับ NASDAQ สองตลาดนี้ต่างกันยังไง
อืม
เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยก็จะเน้น เอ่อ กระจายไปในทุกๆกลุ่มธุรกิจ ยี่สิบ กว่ากลุ่มอะนะคะ
ค่ะ
สอดคล้องไปกับเศรษฐกิจสหรัฐ ซึ่งก็จะ เอ่อ ซึ่งก็มีศักยภาพในการเติบโตในระยะยาว สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้านะคะ ส่วน NASDAQ ข้อแตกต่างก็คือจะเน้นในธุรกิจที่เป็นนวัตกรรมใหม่
อือฮึ
อืม
ๆ ถ้าเราดูอย่างสัดส่วนของกลุ่มธุรกิจเนี่ย เอ่อ อย่าง sector ไอ ที นะคะ ใน NASDAQ เนี่ยจะมี ไอ ที อยู่ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็จะมีสักประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะเห็นความแตกต่างในเรื่องของการกระจายตัวของกลุ่มธุรกิจ ซึ่งอย่าง NASDAQ เนี่ยเราก็มองว่าด้วย valuation ช่วงเวลานี้ แล้วก็เรามองเป็นกลุ่ม เอ่อ quality growth นะคะ ที่น่าเข้าไปสะสมลงทุน ตลาดถัดไปนะคะ ที่เราก็มองว่าน่าสนใจลงทุนเหมือนกันนะคะ ในหน้าถัดไปก็จะเป็นตลาดหุ้นจีน
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ดูจะมีปัจจัยกดดันหลายอย่างนะคะ
อือฮึ
เอ่อ ล่าสุดก็เพิ่งจะปรับตัวลงมาต่อนะคะ
ค่ะ
เอ่อ แต่ถ้าเรามองไปยาวๆ เศรษฐกิจจีนก็ยังมีโอกาสที่จะเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดนะคะ เราก็จะแนะนำเป็นตัวหุ้นจีน A share ซึ่งก็จะได้ประโยชน์จาก เอ่อ การบริโภคภายในประเทศเป็นหลักนะคะ ซึ่งก็มีให้เลือกทั้ง เอส เอส เอฟ แล้วก็ อาร์ เอ็ม เอฟ ค่ะ
อือฮึ
และสุดท้ายนะคะ
ค่ะ
ตลาดที่สาม ซึ่งก็เป็นตลาดร้อนแรงน้องใหม่ ซึ่งช่วงนี้ก็โดนปัจจัยกดดันหลายอย่างเช่นเดียวกันนะคะ
อืม
ก็คือตลาดเวียดนาม แต่ว่าตัวเวียดนามเนี่ยที่เรามองว่ามีศักยภาพ เพราะว่าเวียดนามเองในอีก สิบ ปีข้างหน้า เขาก็ตั้งเป้าว่าเขาจะพัฒนาตัวเองให้เป็นประเทศพัฒนาแล้วให้ได้ล่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของศักยภาพในการเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งเราก็มีให้เลือกทั้ง เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ เช่นเดียวกัน แล้วก็อีกนิดนึงสำหรับตัวสหรัฐแล้วก็เวียดนาม
ค่ะ
เนื่องจากเป็นกองทุนฮอตฮิต จะมีหลายๆท่านที่สนใจลงทุนใน เอส เอส เอฟ แล้วกองทุน เอส เอส เอฟ ทุกกองของบลจ.ไทยพาณิชย์เนี่ยจะมีการจ่ายปันผล เพราะเรามองว่าผู้ลงทุนต้องลงทุนตั้ง
อืม
สิบ ปีแน่ะ ก็อยากจะมีเหมือนเป็นเงินรายได้ระหว่างทางออกมาให้ชุ่มชื่นหัวใจสักหน่อย แต่ก็จะมีนักลงทุนบางท่านที่บอกว่า
ค่ะ
ฉันไม่อยากได้เงินปันผล อยากจะลงทุนแล้วก็รอ
อืม
สิบ ปีไปขายคืนครบอายุทีเดียว ก็เลยมีออกเป็นชนิดสะสมมูลค่าแบบไม่จ่ายปันผลออกมาให้เลือกนะคะ
อืม
อืม
ก็จะมีสำหรับกองทุนสหรัฐ
ค่ะ
แล้วก็กองทุนเวียดนามค่ะ
อะฮะ ทีนี้พอแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมถามมาเกี่ยวกับเวียดนาม ขออนุญาตถามต่อเลยแล้วกันนะคะคุณ
อืม
Apple ว่าเวียดนาม bottom ไปแล้วหรือยัง เรา เรารู้หรือเปล่า หรือว่าจังหวะนี้ในแง่ของโอกาสการลงทุนในเวียดนามเป็นยังไงบ้าง หลังจากลงมาค่อนข้างแรงในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
จริงๆสำหรับบลจ.ไทยพาณิชย์มุมมองนะคะ ก็มองว่าช่วงเวลานี้มีปัจจัยกดดันสูงจริงๆ แต่ว่าเอ่อ
อืม
หลักๆเนี่ยมันจะมาจากปัจจัยภายนอกตลาดเวียดนามนะคะ ด้วย เอ่อ ทั้งเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศที่ยังไม่แน่นอน เรื่องเงินเฟ้อ เรื่องอะไรต่างๆนะคะ เอ่อ ในระยะสั้นเนี่ยยังอยากให้เฝ้าระวัง ถ้าจะเข้าลงทุนก็เป็นการทยอยสะสม อย่าเพิ่งเข้าไปเป็นก้อนใหญ่ๆนะคะเพราะว่าก็ยังมี
อืม
มีปัจจัยเชิงลบยังสูงอยู่ แต่ว่าในระยะยาวเนี่ย
อืม
อย่างที่เรียนไปก็คือศักยภาพในการเติบโต เรามองว่าเวียดนามเนี่ยยังเป็นหนึ่งในประเทศที่สามารถมีอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจได้แบบก้าวกระโดด แล้วก็ด้วยความมุ่งมั่นของผู้นำที่เขาจะพาประเทศขึ้นไปเป็น
อืม
เอ่อ ประเทศพัฒนาแล้วเนี่ย ก็มันก็จะมี เอ่อ milestone ต่างๆ ที่ประเทศเขาจะต้องมุ่งพัฒนาไปค่ะ
ค่ะ
อืมนะครับคุณแอปเปิลผมมาส่วนนี้กันบ้างครับคนที่เขาซื้อเพื่อที่จะหักลดหย่อนบางทีบอกว่ากระบวนการในการเอาสิทธิ์ไปหักลดหย่อนกับสรรพากรบางทีมันค่อนข้างจะยุ่งยากแต่ได้ข่าวว่ากรมสรรพากรเขาจะมีวิธีการใหม่ที่จะสามารถอำนวยความสะดวกให้คนที่เขาซื้อเพื่อประหยัดภาษีเอาไปหักลดหย่อนได้เนี่ยง่ายขึ้นกระบวนการนี้เนี่ยทางด้านของเอ่อเอ่อ เอส ซี บี เอ เองเนี่ยสามารถที่จะอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมจากหลักการสรรพากรได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยค่ะ ในปีนี้นะคะ เพราะว่ากรมสรรพากรเนี่ยเพิ่งจะออกเกณฑ์ใหม่ในการยื่นลดหย่อนภาษี ถ้าหากว่าเราลงทุนในกองทุน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะ เพราะว่าอย่างเมื่อก่อนเนี่ยพอเราลงทุนในกองทุนลดหย่อนภาษี วิธีการก็คือเราก็รอให้บลจ.ที่เราลงทุนด้วยเนี่ยส่งเอกสารรับรองการลงทุนมาให้
อืม
แล้วเราก็ตอนต้นปีที่ไปยื่น filing ภาษี เราก็เอาเอกสารนี้ไปยื่นประกอบแต่ว่าตั้งแต่ปีนี้
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปเนี่ย กรมสรรพากรเปลี่ยนวิธีการแล้ว ก็คือเราตอนที่ยื่นภาษีเนี่ย เราไม่ต้องเอาเอกสารไปยื่นประกอบละ แต่ณตอนที่เราลงทุน
อืม
เราจะต้องไปลงทะเบียนกับบลจ.ที่เราลงทุนในกองทุน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เพื่อแจ้งว่าช่วยยื่นข้อมูลการลงทุนของเราให้กรมสรรพากรให้หน่อย
อืม
นะคะ ซึ่งอันนี้ทำครั้งเดียว
อืม
ก็คือทำตั้งแต่ปี หกห้า เป็นต้นไป
ค่ะ
อ๋อ
ปีหน้าถ้าลงทุนอีกก็ไม่ต้องทำละ ทำครั้งเดียวนะคะ
อือฮึ
แล้วบลจ.เนี่ยจะเป็นคนนำส่งข้อมูลการลงทุนของเราให้กรมสรรพากรเอง
อืม
ซึ่งถ้าปีนี้เราไม่ได้ทำ แล้วเรามีการลงทุนในกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ เราจะไม่สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากๆ
อืม
อย่างของบลจ.ไทยพาณิชย์นะคะ
ค่ะ
ก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ในเว็บไซต์ เอส ซี บี เอ เอ็ม นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนที่เรียกว่า e-service หรือว่าสามารถสแกน
อืม
คิว อาร์ Code ตรงนี้เข้าไปได้เลยนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ เอ่อ ถ้าบางท่านที่มีการลงทุนไปแล้วตั้งแต่ต้นปี อันนี้ก็เข้าไปลงทะเบียนได้เลย หรือว่าบางท่านยังไม่ได้ลงทุน แต่ตั้งใจว่า เออ เดี๋ยวช่วงปลายปีนี้แหละฉันจะลงทุน แต่กลัวลืม ก็สามารถเข้าไปลงทะเบียนไว้ก่อนได้นะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเวลาช่วงปลายปี เดี๋ยวเผื่อยุ่งๆ อาจจะลืมลงทะเบียน เดี๋ยวจะเสียสิทธิ์
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะ ซึ่งคำแนะนำที่เราอยากจะฝากให้นักลงทุนในช่วงปีนี้มีอะไรบ้างไหมคะคุณ Apple โดยเฉพาะท่ามกลางภาวะตลาดนะคะ รวมถึง เอ่อ โปรโมชั่น อ่ะ เผื่อใครบอกว่า เอ้ย อยากลงทุน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ กับ เอส ซี บี เอ เอ็ม มีโปรโมชั่นอะไรที่น่าสนใจบ้าง
ค่ะ เอ่อ ถ้าในเรื่องของภาพรวมการลงทุนนะคะ ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ยาก แล้วก็
อืม
ในมุมมองของบลจ.ไทยพาณิชย์เนี่ย มองว่าด้วยสภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะชะลอตัวลงนะคะ แล้วก็ปัจจัยเสี่ยงต่างๆเนี่ย ก็น่าจะยังอยู่ต่อไปนะคะ ถึงปีหน้า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มองว่าอาจจะเป็น เอ่อ ระยะสั้นนะคะ ไม่ได้จะลากยาวไปหลายปี อย่างบลจ.ไทยพาณิชย์เองก็มองว่าอาจจะถึงสักกลางปีหน้าก่อนที่ เซนติเมนต์ ต่างๆ อาจจะปรับดีขึ้น แล้วก็เอื้อต่อสภาวะการลงทุนอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้การลงทุนก็ต้องเน้นในสิ่ง
ค่ะ
ถ้าเป็นหุ้นก็ต้องเน้นในสิ่งที่มีความผันผวนต่ำหน่อยนะคะ เน้นคุณภาพหน่อย แล้วก็อาจจะเน้นในเรื่องของ เอ่อ การมุ่งรักษาเงินต้นนะคะ เน้นลงทุนในตราสารหนี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าการลงทุนในตราสารหนี้ในช่วงเวลานี้เนี่ยก็เริ่มมีความสนใจมากขึ้น ด้วยอัตราผลตอบแทนอะไรที่ปรับตัวขึ้นมาดีขึ้นนะคะ เอ่อ ทีนี้ถ้ามองลงมาในส่วนของการลงทุนในลดหย่อนภาษี ก็อย่างที่เราคุยกันไปตั้งแต่ต้นว่า อ่า ถ้าอยากจะมุ่งรักษาเงินต้น ก็เน้นลงทุนใน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่เป็นตราสารหนี้เป็นหลักก่อน เพื่อรักษาสิทธิ์การลดหย่อนภาษีของเรา แต่ถ้าบางท่านมองว่า โอ๊ย ช่วงนี้ตลาด Summer Sale เซลกันมาหมดเลย ต้องเป็น Winter Sale เนาะ ก็แบบปรับลงมากันหมดเลย ก็อาจจะทยอยค่อยๆเข้าไปหลายๆไม้นะคะ อย่างช่วงนี้ก็อาจจะตั้งทยอยซื้อหลายๆไม้สะสมเข้าไปก็ได้เหมือนกันนะคะ
อือฮึ
ทีนี้ในช่วงเวลานี้ก็เอ่อบลจ.ไทยพาณิชย์ก็มีโปรโมชั่นนะคะ ถ้าเกิดว่าลงทุนในกองทุน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะ ก็จะได้หน่วยลงทุนเป็นกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นนะคะ เอส ซี บี เอส เอฟ เอฟ นะคะ เมื่อลงทุนในกองทุน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ที่ร่วมรายการ
อืม
สูงสุด หนึ่งพัน บาทนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นใครสนใจก็ลองไปลงทุนได้
อ่ะ
ไม่ว่าจะซื้อกับตัวแทนหรือซื้อกับ เอส ซี บี เอ เอ็ม โดยตรงก็ได้รับโปรโมชั่นนี้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ได้ทั้งหมดค่ะ แต่ว่า
อืม
ความพิเศษก็คือถ้าลงทุนผ่านตัว เอส ซี บี Easy App นะคะ หรือว่าช่องทางธนาคารไทยพาณิชย์ ก็จะสามารถใช้บัตรเครดิต เอส ซี บี ลงทุนได้ค่ะ
อื Search ตัวชื่อแอปแล้วก็เข้าไปลงทุนกันวันนี้ขอบคุณมากค่ะคุณ Apple ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณสุภรัตน์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณศุภรัตน์อารีวงศ์นะคะจากทาง SCBAM นะคะ ดังนั้นจริงๆแล้วถามว่าลงทุนได้ไหมนะคะไม่ว่าจะในมิติไหนนะคะ
อืม
อย่าลืมว่าสิทธิ์หนึ่งที่เราได้แน่ๆคือสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะคะ ถ้าไม่อยากเสี่ยงจริงๆ SSF RMF เองก็มีหลากหลายประเภทนะคะ ไม่อยากเสี่ยงเสี่ยงใกล้ๆกับการฝากเงินเนี่ยก็ไปลงตราสารหนี้ก็ได้นะคะ ใครเสี่ยงได้หน่อยลงทุนได้ยาว แล้วก็มั่นใจว่าอนาคตน่าจะกลับมาฟื้นได้ไม่ว่าจะเศรษฐกิจโลกหรือว่ารายประเทศก็ตามนะคะทาง SCBM ก็แนะนำนะคะทางอเมริกา เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือว่า NASDAQ นะคะหุ้นจีน A-share แล้วก็เวียดนามนะคะ แต่อย่างไรก็ตามก็มีโปรโมชั่นสำหรับใครที่สนใจก็เข้าไปศึกษาได้จากทางบลจ.ไทยพาณิชย์ค่ะพิวิทย์คะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ